แดดดีๆวันนี้ออกมาเดินนะคะพี่น้อง วันนี้แดดดีมากนะคะ ออกมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ เดินเล่นๆไปเรื่อยๆเนาะ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแดดดีดีแต่มีลมนะคะ มีลมแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าร้อนอยู่นะ ร้อนแดดเนาะ ก็เราก็ออกมาสูดก็ใส่หมวกแคปใส่ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะจะจะร้อนเองเนาะ อุ้ยดูดู ดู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  เขาเรียกอะไรอ่ะผีเสื้อ ผีเสื้อตัวน้อย ผีเสื้อตัวน้อยนะคะ เราก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะคะ นี่ค่ะผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อตัวน้อยบิน ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะคะ พี่น้องบรรยากาศดีดีนะคะ โอ้ยเนาะสดชื่นมากค่ะ ก็เลยอยากจะพาออกมาเดินเล่นเนาะ พาออกมาเดินเล่นก็ไม่มีอะไรมีแต่ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสวยงามแบบนี้นะคะ ที่นี่เนาะ ถ้าแดดออกดีๆแบบนี้ร้อนแบบนี้เราก็จะออกมาเดินเล่นอย่างนี้นะคะ ก็ออกมาเดินอาบแดดเล่นๆเนาะในวันหยุดของเรานะคะ วันวันเสาร์เนาะก็ออกมาเดินเล่นบรรยากาศดีๆนะคะ พี่น้อง เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย พอมันจะเข้าไปถึงหน้ากันยาแล้วเนาะเดือนกันยาเนาะวันนี้น่าจะเป็นวันนี้เนาะวันที่หนึ่ง หรือวันที่สามสิบเอ็ดจำไม่ได้แล้วเนาะ ก็จะอากาศก็เริ่มเย็นลงนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่เย็นมากเนาะ บรรยากาศก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะคะเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ สุดยอดมากเราเดินนี่เรามีจุดมุ่งหมายนะคะเราจะไปที่ต้นแอปเปิลนะคะ นี่ค่ะวันนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศท้องฟ้าสวยงามแบบนี้นะคะดูนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากเนาะ ก็จะเดินไปที่ต้นแอปเปิลนะคะที่เราทำพริกเกลือมาเรียบร้อยค่ะเราก็จะไปทานแอปเปิลกันนะคะ เราดูนะคะลมมันมาเนาะเห็นไหม มีลมนะคะวันนี้ดูดูใบไม้นะคะงามมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ